สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่คริสเตียนที่แท้จริงคริสเตียนที่บังเกิดใหม่คริสเตียนที่เป็นลูกของพระเจ้าจริงๆต้องเติบโตเราเรียกว่าเป็นการเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณนะครับเวลาที่เด็กเกิดมาในโลกนี้แน่นอนครับต้องโตถ้าไม่โตนี่ถือว่าผิดปกติพี่น้องครับในเช้าวันนี้เราจะพูดต่อว่าจำเป็นที่จะต้องเติบโตต้องกลับไปถึงหลักข้อเชื่อพื้นฐานประการแรกครับก็คือว่าต้องมีการกลับใจใหม่ กลับใจใหม่จากการประพฤติที่นำไปสู่ความตายพระคัมภีร์พูดชัดเจนนะครับ ชีวิตคริสเตียนเริ่มต้นด้วยการกลับใจใหม่ และการกลับใจใหม่นี้จะเป็นการที่กลับใจตลอดไป คือเป็นอุปนิสัยที่ติดตัวไปคำว่ากลับใจใหม่นั้นภาษากรีกนะครับเรียกว่าเมตาโนเอียเมตาโนเอียแปลว่าการเปลี่ยนความคิดการปรับเปลี่ยนความคิดครับปรับเปลี่ยนท่าทีคริสเตียนนั้นจะต้องมีการเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความคิดในเรื่องของการทำบาปเปลี่ยนความคิดในเรื่องของการที่เราปรารถนาจะเชื่อฟังพระเจ้าการมีท่าทีใหม่คือการกลับใจใหม่มีท่าทีใหม่ต่อพระเจ้ามีท่าทีใหม่ต่อเพื่อนมนุษย์มีท่าทีใหม่ต่อชีวิตและมีท่าทีใหม่ต่อตัวเองเป็นการกลับเนื้อกลับตัวกลับใจจากการประพฤติที่นำไปสู่ความตายครับ พี่น้องครับ การกระทำที่นำไปสู่ความตาย หมายความว่า สิ่งที่ทำแล้วมีผลถึงตาย เช่นการทำบาปการทำผิดศีลธรรมการเห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจการกระทำที่ปราศจากความรักการกระทำชั่วร้ายสกปรกโสมมนี่ครับคือการกระทำที่นำไปสู่ความตาย หรือจะเป็นการกระทำที่ทำให้เป็นมลทินสำหรับคนยิวนะครับโดยเฉพาะคนฮีบรูในสมัยโบราณการทำอะไรบางอย่างที่ไม่ตรงกับไม่ถูกกับพระบัญญัติของโมเสสพระบัญญัติของพระเจ้าที่ผ่านมาทางโมเสสเนี่ยนะครับเช่น การแตะต้องศพก็ทำให้มีมลทิน ใครทำอย่างนั้นย่อมไม่สะอาดนมัสการพระเจ้าไม่ได้ครับเขาจะนมัสการพระเจ้าไม่ได้จนกว่าเขาจะชำระตัวให้สะอาดเสียก่อน การประพฤติที่นำไปสู่ความตายก็คืออะไรก็ตามที่คนยิวถือว่าเป็นมลทิน ก็จะมีผลทำให้ถูกตัดขาดจากพระเจ้าคือเข้าอยู่ในชุมชนของพระเจ้าไม่ได้ ความหมายของการกระทำที่นำไปสู่ความตายก็คือเป็นการประพฤติครับเป็นการประพฤติที่ไม่เกี่ยวข้องกับอุปนิสัยส่วนตัวแต่มันไปผิดพิธีรีตองเขาผิดประเพณีเขาพี่น้องครับเช่นเวลาถวายสัตวบูชาต้องถวายแบบนี้ถวายอีกอย่างหนึ่งไม่ได้เพราะมันผิดจารีตประเพณีไม่เกี่ยวข้องกับนิสัยใจคอแต่ว่ามันเป็นการทำผิดจารีตผิดประเพณีผิดพิธีรีตองผิดขนบธรรมเนียมทั้งหลายนั่นแหละครับ คือเป็นการกระทำพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นการทำบาปทำชั่วไม่ว่าจะเป็นการทำผิดจารีตประเพณีไม่ว่าจะเป็นการทำผิดพระบัญญัตินี่แหละครับคือความหมายรวมของการกระทำที่นำไปสู่ความตายแม้ว่าการกระทำบางอย่างอาจจะไม่ได้นำไปสู่ความตายโดยตรงครับ แต่การทำผิดทำบาปเหล่านี้ครับก็นำไปถึงการเติบโตของความบาปจนกระทั่งในที่สุดคนที่ทำนั้นต้องตาย พี่น้องครับฉันใดฉันนั้นเมื่อบาปเติบโตได้ความบริสุทธิ์ของเราก็เติบโตได้ จิตวิญญาณของเราในพระเยซูชีวิตในพระเยซูชีวิตที่มีพระเยซูเป็นไอดอลเป็นโมเดลเป็นต้นแบบก็เติบโตได้พี่น้องครับนี่คือประการแรกครับการกลับใจทำให้ชีวิตของเราเติบโตประการที่สองครับ เราต้องมีความเชื่อที่หันไปหาพระเจ้าพี่น้องครับกลับใจแล้วต้องหันไปหาพระเจ้านะครับทิศทางของเราทิศทางที่เราจะมุ่งหน้าเดินต่อก็คือทิศทางที่ไปหาพระเจ้าหันกลับไปมองที่พระเจ้าก่อนนะครับ นั่นคือสิ่งสำคัญอันดับที่สองกลับใจแล้วต้องไม่สเปะสปะกลับใจแล้วต้องหันไปหาพระเจ้าก่อนอย่าหันไปหามนุษย์ครับคริสเตียนไม่ได้ทำสิ่งต่างเพราะมนุษย์บงการนะครับแต่เราทำตามการทรงนำของพระเจ้าเราทำเพื่อให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จเราทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าต่างหากคริสเตียนเรานั้นไม่ได้มองว่าความรอดเป็นผลสำเร็จที่เกิดขึ้นจากความพยายามการกระทำของเราแต่เป็นเพราะพระคุณของพระเจ้าครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราบังเกิดใหม่แล้วเรากลับใจใหม่แล้วพี่น้องครับเราต้องเติบโตถ้าเราเติบโตเรามีท่าทีการกลับใจใหม่ต้องมุ่งไปหาพระเจ้าครับต้องหันไปหาพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่เป็นผู้นำและพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของพวกเรา ประการที่3ครับพระคัมภีร์บอกว่ามีคำสอนว่าด้วยพิธีล้างชำระ คำว่าพิธีล้างชำระนั้นหมายถึงคริสเตียนเราจะต้องรู้ว่าพิธีบัพติศมามีความหมายที่แท้จริงอย่างไรพี่น้องครับพิธีบัพติศมานั้นมีความหมายค่อนข้างมากนะครับมีความสำคัญจริงๆถ้าไม่สำคัญพระเยซูคงไม่ให้เราที่จะรับบัพติศมาและการบัพติศมานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญในพระมหาบัญชาของพระเยซูในมัทธิวบทที่28ข้อ18ถึงข้อที่20เราจะเห็นว่ามีคำว่าบัพติศมาเพราะฉะนั้นบัพติศมากับพิธีล้างชำระนั้นก็จะเป็นความหมายเดียวกันนะครับหนังสือคำสอนของคริสเตียนเล่มแรกสำหรับผู้ที่จะมาร่วมเป็นกายในพระกายเดียวกันก็คือคริสตจักรเป็นระเบียบการนมัสการเล่มแรกครับดีดาเคบางท่านก็อ่านว่าไดดาคีซึ่งแปลว่าคำสอนของอัครทูต12คนครับ หนังสือเล่มนี้เชื่อกันว่าถูกเขียนขึ้นมาประมาณปีค.ศ. 100ไดดาคีก็แปลว่าคำสอนครับหนังสือนี้วางระเบียบการต่างๆเกี่ยวกับพิธีบัพติศมาของคริสเตียน พิธีบัพติศมานั้นเป็นพิธีที่สำคัญเป็นการประกาศตัวว่าตนเป็นคริสเตียนและ ประกาศความเชื่อพิธีบัพติศมาเป็นการต้อนรับผู้เชื่อใหม่เข้าในคริสตจักรหนังสือดีดาเคนั้นเริ่มต้นด้วย6บทสั้นๆว่าด้วยความเชื่อของคริสเตียนและชีวิตของคริสเตียนโดยจะบอกผู้สมัครใจรับบัพติศมาว่าเขาเชื่ออะไรคำสอนสำคัญครับเพราะในสมัยนั้นยังไม่มีพระคัมภีร์ใหม่27เล่มที่เราถือกันอยู่มีแต่เพียงหนังสือหรือจดหมายฝากเป็นชิ้นส่วนเป็นชิ้นๆเป็นเล่มๆกระจัดกระจายพี่น้องครับยังไม่มีการรวบรวมทั้งหมด27เล่มสารบบของพระคัมภีร์ใหม่ยังไม่เสร็จสิ้น คริสเตียนยุค100ปีแรกนะครับจึงต้องใช้คำสอนของอัครทูตนั้นเป็นมาตรฐานเพราะอะไรครับเพราะว่าเปรียบเสมือนกับเป็นพระคัมภีร์ใหม่ ฉะนั้นมีความสำคัญครับว่าเราจะต้องรู้ว่าเราเชื่ออะไรเราจะต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ รับด้วยปากและเชื่อด้วยใจ พี่น้องครับเรามาดูกันครับข้อความในหนังสือดีดาเคหรือไดดาคีเขียนว่าไงครับเขียนว่าอย่างนี้ครับ ว่าด้วยพิธีบัพติศมาจงให้บัพติศมาอย่างนี้เมื่อท่านได้สอนผู้สมัครใจนั้นในทุกๆเรื่องเหล่านี้แล้วจงจุ่มเขาลงในน้ำไหลในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าท่านไม่มีน้ำไหลก็ให้จุ่มในน้ำชนิดอื่นใดก็ได้ ถ้าท่านจุ่มเขาลงในน้ำเย็นไม่ได้ ก็ให้จุ่มในน้ำอุ่นถ้าทั้งสองอย่างนี้หาไม่ได้จงรินน้ำ3ครั้งลงบนศีรษะของผู้สมัครใจนั้นในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ก่อนพิธีจุ่มจงให้ผู้ที่จะทำพิธีและผู้ที่รับพิธีจุ่มและคนอื่นๆที่พอจะอดอาหารได้พากันอดอาหารก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่จะรับบัพติศมาจะต้องอดอาหารเป็นเวลา2หรือ3วันก่อนทำพิธี พี่น้องครับถ้าท่านฟังแล้วอยากจะฟังอีกนะครับท่านต้องย้อนกลับไปฟัง สรุปครับว่าก่อนจะรับบัพติศมาต้องสอนให้ผู้สมัครใจในทุกๆเรื่องเหล่านี้คำว่าสอนให้สมัครใจผู้สมัครใจรับบัพติศมาเข้าใจในทุกๆเรื่องเหล่านี้น่าสนใจครับก็คือการที่เราเองนั้นจะต้องมีความเข้าใจว่าหลักคำสอนหลักข้อเชื่อหรือความเข้าใจในเรื่องของความรอดความเข้าใจในเรื่องของพระคุณความเข้าใจในหลักการพื้นฐานชีวิตคริสเตียนที่จำเป็นต้องเติบโตมันคืออะไรนี่แหละครับคือความจำเป็นเพราะฉะนั้น การแสดงว่ามีการบัพติศมาพี่น้องตรงนี้จะเห็นว่ามีการจุ่มจนมิดตัวนะครับหรือถ้าเป็นไปไม่ได้ ต้องรินน้ำลงบนศีรษะ3ครั้งครับในพระนามของพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งสิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่าพิธีบัพติศมานั้นเป็นพิธีที่มีการสั่งสอนกันมานานมีหลักปฏิพฤติปฏิบัติกันมานานจะต้องทบทวนเรื่องความเชื่อและชีวิตคริสเตียนก่อนทำพิธีนี่แหละครับแสดงว่าผู้สมัครใจรับบัพติศมาจะต้องเตรียมตัวไม่เพียงแต่ความเข้าใจความคิดจิตใจต้องเตรียมตัวด้านฝ่ายจิตวิญญาณเพราะว่าต้องอดอาหารด้วยพี่น้องจะเห็นนะครับก่อนจะรับบัพติศมาผู้ที่จะรับต้องอดอาหารเป็นเวลา2หรือ3วันก่อนทำพิธี พี่น้องครับในสมัยแรกนะครับไม่มีใครลงเข้ามาเป็นสมาชิกของคริสตจักรโดยไม่รู้ตัวว่าเขากำลังทำอะไรอยู่แน่นอนพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เป็นพื้นฐานของการเติบโตว่าเรารู้จักหลักธรรมเบื้องต้นจริงๆหรือเปล่าเราเข้าใจ เรื่องของความ รักความรอด ความเป็นพระเจ้าตรีเอกานุภาพจริงๆแล้วหรือยัง ประการที่4ครับพิธีวางมือวางมือในธรรมเนียมของคนยิวนั้นมีความหมาย3อย่างครับ1คือการถ่ายเทความผิดพี่น้องครับคงจำได้นะครับว่าผู้ที่จะถวายบูชาจะต้องวางมือทั้งสองลงบนหัวของสัตว์ที่จะถวายบูชาเป็นสัญลักษณ์ว่าเขาได้ถ่ายเทความผิดไปให้กับสัตว์ที่กำลังจะถูกถวายเป็นเครื่องบูชาจะถูกฆ่าวางมือทั้งสองลงบนหัวนะครับเป็นการถ่ายเทความผิดความหมายประการที่2ก็คือการให้พรครับเมื่อบิดาให้พรลูกของเขาเขาจะต้องวางมือทั้งสองบนศีรษะหรือหัวของลูกของเขาเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายของการให้พรประการที่3ครับเป็นเครื่องหมายของการแยกไว้ต่างหากเป็นการเจิมครับแยกไว้ต่างหากเป็นการแต่งตั้งเข้ารับหน้าที่พิเศษบางอย่างบางคนนะครับจะรับการแต่งตั้งให้รับหน้าที่ก็ด้วยการวางมือนี่แหละครับในคริสตจักรสมัยแรกการวางมือจะทำควบคู่ไปกับพิธีบัพติศมาครับเป็นวิธีที่ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เสด็จมายังบุคคลที่รับบัพติศมาแล้วพี่น้องครับเรื่องนี้เรามาคิดกันแบบวัตถุไม่ได้ในสมัยนั้นนะครับบรรดาการทูตนั้นเป็นที่เคารพนับถือเพราะท่านเหล่านั้นเป็นมิตรสหายจริงๆกับพระเยซูได้เห็นพระเยซูได้ฟังพระเยซูได้อยู่กับพระเยซูผลที่เกิดขึ้นจากการวางมือไม่ได้ขึ้นอยู่กับตำแหน่งหน้าที่ของผู้วางมือนะครับแต่ขึ้นกับว่าเขามีความใกล้ชิดกับพระเยซูมากน้อยแค่ไหนประการที่5ครับพระคัมภีร์บอกว่ามีการเป็นขึ้นมาจากความตายพี่น้องครับหลักข้อเชื่อของคริสเตียนที่สำคัญมากก็คือการที่เราเชื่อว่าพระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายไม่เพียงแต่เราเชื่อนะครับแต่มันเป็นความจริงคริสเตียนนั้นเป็นศาสนาตั้งแต่แรกเริ่มมาแล้วที่เชื่อว่ามีโลกนี้ที่ชั่วคราวครับแล้วก็มีโลกหน้าที่ถาวรนิรันดร์ฉะนั้นการเป็นที่เป็นความตายเป็นความเชื่อว่าสิ่งที่ดีที่สุดของชีวิตนี้คือสิ่งนั้นแหละครับคือการเป็นขึ้นจากความตายและชีวิตนิรันดร์ด้วยเหตุนี้ทำให้โลกจึงเป็นเหมือนกับโรงเรียนฝึกสอนอาจจะลำบากบ้างอาจจะมีทุกข์มีความสาหัสสากรรจ์ในเรื่องต่างๆมีความรู้สึกที่รับไม่ได้มีความรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเพียงครับสิ่งเหล่านี้เป็นการฝึกฝนเราที่จะไปถึง ชีวิตหน้าครับคือชีวิตที่เราตายจากโลกนี้ไปแล้วเราจะมีชีวิตนิรันดร์และจะมีการเป็นมีความตายอีกครั้งหนึ่งประการที่6ครับสุดท้ายสืบเนื่องจากการที่มีชีวิตนิรันดร์ตรงกันข้ามก็คือมีความตายนิรันดร์ความตายนั้นคือการแยกครับความตายฝ่ายจิตวิญญาณคือการที่จิตวิญญาณของมนุษย์ที่ไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์นั้นเขาจะต้องถูกตัดถูกแยกจากพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจพระคัมภีร์จึงใช้คำว่าเป็นการพิพากษาลงโทษเป็นนิจคริสตศาสนาหรือคริสเตียนเรานั้นตั้งแต่เริ่มแรกมาแล้วเราสอนถึงเรื่องการพิพากษาของพระเจ้าและย้ำเน้นว่าทุกคนต้องเผชิญกับการพิพากษาของพระเจ้าในที่สุดนะครับฉะนั้นการให้พระเจ้าพอใจสำคัญยิ่งกว่าการทำให้มนุษย์พอใจนั่นคือพระธรรมฮีบรูบทที่6ข้อที่1ถึงข้อที่3พี่น้องครับนั่นคือความจำเป็นที่ต้องก้าวหน้าที่ต้องเติบโตหลักข้อเชื่อหลักธรรมเบื้องต้นนะครับในวันนี้6ประการนี้เราจะต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้และเราจะก้าวผ่านไปถึงหลักธรรมที่สูงขึ้นพี่น้องครับผมขออนุญาตถามท่านว่าหลักการทั้ง6ประการนี้ท่านได้เข้าใจถ่องแท้หรือไม่ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราจะเข้าใจอย่างถ่องแท้เพื่อเป็นการทบทวนชีวิตของเราเพื่อที่เราจะมั่นใจในความรอดครับว่าเราตายไปแล้วเราไปอยู่กับพระเจ้าแน่เพื่อที่เราจะได้รับความเข้าใจมั่นใจว่าในเวลานี้เรามีชีวิตนิรันดร์เรียบร้อยแล้วเพียงแต่รอเวลาเท่านั้นเองอาเมน